สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนนะครับ นี่เลยด้านหน้าของเพื่อนๆครับ คีย์บอร์ดที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง สาม รูปแบบในตัวเดียวเลยนะครับ นั่นก็คือ Neolution eSport Terrablade คีย์บอร์ดที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในผลผลิตของประเทศไทยเรานี่เองนะครับ เป็นแบรนด์ของไทยนะ แต่อาจจะผลิตในประเทศจีนนะฮะ ซึ่งตัวนี้จุดเด่นของมันนั่นก็คือการเปลี่ยนโฉมของคีย์บอร์ดได้ มีแถมมาให้ในตัวไม่ว่าจะทำเป็นแป้นพิมพ์สีขาว เฟรมดำแป้นพิมพ์สีดำเฟรมขาว หรือแม้แต่แบบฟุ้งฟิ้งอะไรต่างๆทำได้หมดเลย เรามาดูกันที่ตัวหน้ากล่องกันนะครับ นี่ฮะโฉมหน้าค่าตาของเขา ยี่ห้อก็คือ Neolution eSport นะครับวันนี้เป็นสโลแกนของเขาเนี่ย Imagination is yours นะครับตรงนี้ก็คือโฉมหน้าของตัวแป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ จะมาในรูปแบบของแป้นพิมพ์ full size นะฮะ เป็นแป้นพิมพ์แบบ หนึ่งร้อยสี่ คีย์ที่จะมีอะไรต่างๆเสริมเข้ามา เช่นตัวปรับเสียงนะครับ ตัวปุ่มฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ไฟนะฮะแบบ rainbow ที่สำคัญนะฮะ ตัวฐานของเขาเป็นแม่เหล็กด้วย สามารถเอากรอบเฟรมที่แถมมาให้ในกล่องนี้มาเปลี่ยนสีได้ เวลาเบื่อๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเขายังมีตัว keycap แถมให้อีกหนึ่งชุดนะ คือเดิมๆเนี่ยเป็น keycap สีดำนะครับ แต่ของแถมเป็น keycap สีขาวชมพูมาให้ด้วย ราคาเท่าไหร่ลองเดาดู หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ตัวสวิตช์นะครับจะเป็น Mechanical Blue Switch แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นสวิตช์อะไรนะครับ ตรงนี้เขาเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยนะ พร้อมกันนั้นก็จะมีตัวไฟนะครับ มีการออกแบบ ergo การใช้งานต่างๆก็ ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ All Key Anti Ghosting อันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะครับ Terrablade นั่นเองชื่อเหมือนเกม ชื่อเหมือนตัวละครในเกมเลยอะ ด้านหลังของกล่องอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากมาดูกันที่ด้านนี้ก่อนนะครับ คือไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนทำแบบนี้นะฮะ นั่นก็คือเอา shortkey หรือคีย์ลัดต่างๆ มาแปะไว้หลังกล่องเลย ซึ่งเขาบอกความสามารถของตัวแป้นพิมพ์ตัวนี้ไว้เลยนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นเป็นคีย์ลัดในการเปิดไมค์คอมพิวเตอร์ ในการเปิดอะไรต่างๆ ตรงนี้มีบอกไว้หมดเลย รวมไปถึงในการปรับสีไฟนะครับ ก็จะกดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ แอล หนึ่ง ถึง แอล หก แบบนี้เป็นต้นนะครับปรับแสงนะครับมาจากด้านซ้ายด้านขวาเพิ่มลดแสงต่างๆ รวมไปถึง policy ในการรับประกันนะครับว่าต้องเก็บกล่องไว้ด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของ คิว อาร์ Code สแกนไปสอบถามข้อมูลด้านหลังได้เผื่อใครที่สนใจ ด้านหลังตรงนี้จะระบุของตัวแป้นพิมพ์เอาไว้นะครับว่าสามารถทำรูปแบบไหนได้บ้าง น่าสนใจดีนะ นอกเหนือจากไฟ rainbow ที่บริเวณแป้นพิมพ์แล้วด้านข้างก็จะมีไฟตรงนี้ด้วย ใช้ได้กับตัว Windows และ Mac นะครับ เอ๊ะ น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ ราคาก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ เมื่อเทียบกับคีย์บอร์ดรุ่นอื่นๆในท้องตลาดนะ อยู่ในเกณฑ์แบบคีย์บอร์ด gaming ในราคาคุ้มๆอ่ะ พันกว่าบาทนะครับ พันห้าเก้าสิบ เปิดมาข้างในก็ยังคงมีนะฮะ นี่มาให้เป็นคู่มือของเขา <laughs> คู่มือใหญ่มากอ่ะ คือแบบ อ่านก่อนเถอะนะฮะ คือแบบ Neolution บอกอ่านก่อนนะครับ นี่ฮะก็จะมีในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ระบุเอาไว้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดนะครับแบบ หนึ่งร้อยแปด คีย์นะฮะ ไฟ rainbow นะครับ ตัวสวิตช์นะครับจะเป็น G เซียนนะฮะของจีนนี่แหละนะ เป็น Blue Switch อายุการใช้งานก็อย่างที่แจ้งไป ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับ แล้วก็ตัวแป้นพิมพ์จะเป็น Double Shot Injection and Suspend Key Cap Design ก็จะเป็นเหมือน Double Shot นะ เดี๋ยวต้องมาดูของจริงกันว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ detail ต่างๆโหระบุเอาไว้เยอะมากจริงๆนะครับ การเชื่อมต่อเป็น Type C แบบถอดได้ด้วยนะครับ สายยาว หนึ่งจุดเจ็ด เมตร น้ำหนักของตัวแป้นพิมพ์ประมาณ หนึ่ง กิโลนิดๆนะครับ แล้วก็คีย์ลัดต่างๆ ระบุเอาไว้ครบโหคู่มือเขาค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะ <laughs> นะครับ ส่วนด้านในก็นี่ฮะ ตัวแป้นพิมพ์สวยนะ อันนี้น่าจะเป็นชุด keycap ที่เขามีให้ อันนี้คือ spare นะครับ แป้นพิมพ์สีขาวชมพู frame สีขาว แป้นพิมพ์ก็สีขาว มีตัวที่ปัดฝุ่นด้วย แล้วก็มีตัว Keycap Puller หรือที่ดึง Keycap ตรงนี้นะครับ เออเว้ย ภาษาไทยชัดเจนอยู่แล้วใส่สไตล์แบบสาวๆเลยนะครับสำหรับตัว Keycap ที่แถมให้ ส่วนตัว หลักๆของเขาอยู่ตรงนี้ เอาออกมาดูกันนะครับ นี่คือตัวแป้นพิมพ์ นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฟมไม่ได้มีอะไรนะครับ อันนี้เป็น cover กระดาษลังกระดาษแปะเอาไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นที่รองข้อมือนะครับ กดเข้าไปก็จะมีความนุ่มแต่ว่าฐานแข็งอยู่นะ เนี่ยข้างในเนี่ยคือกดเข้าไปเนี่ยมันก็นุ่มก็จริงนะครับ แต่เหมือนว่าไอ้ฟองน้ำมันไม่ได้หนามากนะครับ มันกดไปมันจะไปเจอฐานแข็งๆอยู่ ลองไปจิ้มจิ้มดูได้ ถ้าเจอตัวนี้วางอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็ตามราคาแหละเนาะ แล้วก็จะมีโลโก้ Neolution อยู่ตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้ผมดูในกล่องก่อนว่ามีอะไรอีกไหมเอ่ย อ๋อ มีตรงนี้ซ่อนอยู่นะครับ คือสายเชื่อมต่อนะฮะ ด้านหนึ่งเป็น C Type C ด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ เป็นแบบถอดสายได้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสายที่เป็นแบบสายถักนะครับ ความยาว หนึ่งจุดเจ็ด เมตร แถมมาให้แบบนี้ในชุดนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตัวนี้ ลงไปข้างล่างเลยก็แล้วกันนะครับ เรามาดูกันที่ตัวแป้นพิมพ์ นี่ครับ ตัวแป้นพิมพ์ แบบนี้ดูเผินๆ ก็เหมือนแป้นพิมพ์ปกติทั่วไปไหมนะฮะดูเผินๆก็เหมือนแป้นพิมพ์ mechanical โดยทั่วไปนะครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้น ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด เขาสามารถที่จะถอดถอดออกมาได้เลย <laughs> นี่คือเฟรมนะครับ นี่คือเฟรมของเขา เฟรมตัวนี้เนี่ยจะเป็นเฟรมพลาสติกแข็งนะครับ สีดำแล้วก็จะมีในเรื่องของระบบแม่เหล็กเป็นโครงของเขาอยู่ นี่พลาสติก เอ บี เอส แบบยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ตัวแป้นพิมพ์ทำแบบ เป็นแป้นลอยได้ นี่บางคนจะใช้งานแบบนี้เป็นลักษณะแบบแป้นลอยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน การออกแบบก็เป็นลักษณะแบบ ergo นะครับ มีความโค้งเว้าเข้ากับมือนะฮะ เสียง ก็ลั่นๆอยู่อันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ในเรื่องของ Layout นะฮะ อย่างที่ทาง Neolution เขาแจ้งมาก็คือจะเป็นแป้นพิมพ์แบบ หนึ่งร้อยแปด คีย์เป็น full size นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สาม part นะฮะ part ที่เป็นในส่วนของตัวหนังสือการใช้งานปกตินะครับ part ที่เป็นปุ่มลูกศร แล้วก็ตัว Page Up Page Down Delete อะไรต่างๆ จะอยู่ฝั่งตรงนี้ แล้วก็ part ที่เป็นตัว Numeric ซึ่ง part ตัว Numeric เนี่ยน่าสนใจ ตรงที่จะมีตัวคีย์ลัดด้วยนะครับ จะเป็นในส่วนของ Back and Forward นะครับ แล้วก็เป็น Play Pause รวมไปถึงปุ่มตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับตัว Wheels เพิ่มลดเสียงนะครับ ตรงนี้กดจะ mute ได้นะครับ รวมไปถึงด้านนี้จะเป็น numeric หรือปุ่มตัวเลขนั่นเองนะครับ ฐานนะครับของตัวแป้นพิมพ์ก็จะเป็นฐานพลาสติกนะครับ ลักษณะฐานของเขาจะเป็นแบบแป้นลอยนะครับ ข้างหลังจะเป็นช่องเชื่อมต่อ จะเป็นการเชื่อมต่อแบบหัว Type C นะครับ ซึ่งก็เสียบ ได้ไม่ยากมากนักนะ นี่ แบบนี้นะครับ ดึงออกได้ เวลาพกพาไปไหนมาไหน หรือว่าสายเกิดมีปัญหาสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ด้านหลังเองนี่ก็จะเป็นการออกแบบโดยพื้นฐานทั่วไปนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาก็จะมีไฟแสดงสถานะสวยงามทีเดียว ปรับระดับ ได้ ถ้ารวมฐานด้วยก็จะเป็น สอง ระดับนะครับ ปรับองศาเพิ่มขึ้นมานะครับ มียางรองอยู่ด้วยกัน สี่ มุมนะครับ ด้านหลังนี่ก็ธรรมดาทั่วไปนะครับ ผมดูแล้วก็เฉยๆนะ เป็นงานแบบคุ้มราคานะครับ พลาสติกก็จะเป็นพลาสติกแบบกึ่งเงากึ่งด้าน มีลวดลายเป็นลักษณะตัว X อยู่บริเวณด้านหลัง แล้วก็มีรุ่นระบุเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็ดูแบบไม่ค่อยได้พรีเมียมเท่าไหร่นัก ดูกลางๆนะครับ ตามราคานะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของไฟนะครับ เสียบ ดูกันว่าเวลาเสียบไฟแล้วจะเป็นอย่างไรอ่ะพอเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ก็จะเจอไฟบนคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่ง จะแบ่งออกเป็นแถวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก แถว แต่ละแถวเปลี่ยนสีไม่ได้ เพราะเป็นไฟในรูปแบบของ Rainbow นั่นเองนะครับ อันนี้น่าเสียดายนะ ถ้าทำเป็นไฟ อาร์ จี บี มา ผมว่ามันจะแจ๋วกว่านี้อีกเพิ่มเงินอีกสักหน่อยก็ได้นะครับ สีก็จะเป็นสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง สีขาว สีม่วงสลับกันไปนะครับ เนี่ยคือตัวแป้นพิมพ์ของเขา วิธีการปรับโหมดนะครับ ก็จะปรับได้ แอล หนึ่ง ก็จะเป็นคล้ายๆกับ breathing แอล สอง นี่ครับ นี่เป็นเหมือนเวลาพิมพ์แล้วจะกระจายออกนะครับ แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า แอล หก อะไรแบบนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆที่มีให้เลือกถึง ยี่สิบสาม โหมดนะครับ เช่นกันกับในเรื่องของการปรับความสว่างกดฟังก์ชันและกดลูกศรขึ้นลูกศรลงได้ กดฟังก์ชันและกดซ้ายกดขวาก็คือทิศทางของไฟที่จะวิ่งไปนะครับ รวมไปถึงนะฮะก็จะมีในส่วนของ Multimedia Key เยอะแยะมากมายอยู่บริเวณฝั่งขวาด้านบนตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยน feeling ของตัวแป้นพิมพ์ อันนี้เป็นแป้นลอยถูกไหมฮะ ถ้าเราอยากจะทำให้มันเป็นแบบแป้นจมๆหน่อย เอากรอบตัวนี้มาใส่ feeling จะเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งทันที ถอดออก <laughs> คนละแบบเลยนะครับ แบบนี้แบบลอยๆจะดูเป็น gaming มากกว่า แต่พอใส่เฟรมเข้าไป จะดูเป็นแบบทางการขึ้นมานิดนึงทันทีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของแม่เหล็กด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามา ลองดูตัวนี้กัน ตัวนี้จะเป็น keycap นะครับ แต่เดี๋ยว keycap ว่ากัน เรามาดูตรงนี้ก่อน นี่คือตัวเฟรมนะครับ ที่เขามีมาให้ แบ่งเป็นสองสี มีสีดำข้างบนตรงนี้ แล้วก็จะเป็นสีขาว เดี๋ยวเรามาลองใส่เฟรมสีขาวดูกัน อ่ะ นี่ครับ ใส่เฟรมสีขาวก็จะดูดีอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมาทันที เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน keycap กันว่าจะเป็นอย่างไร มาครับ ใส่เสร็จแล้วแป้นพิมพ์ครับ อันนี้สีขาวสวยนะ <laughs> ดูดีอ่ะ ดูดีเลยนะครับ คือเอาตรงเลยนะ ผมชอบแบบไม่เปิดไฟอ่ะ ดูดีเลย แต่พอเสียบไฟแล้วมันเป็น rainbow แล้วมัน ทำให้มันดู drop ไปอ่ะ เนี่ยเนี่ยลองเปิดไฟดูนะ พอมันเป็น rainbow แล้ว สีต่างๆ มันดู drop ไปอ่ะ เพราะแถบสีมันสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ สู้เอาเป็นไฟสีขาวมันเลยจะดีกว่าส่วนตัวนะ เป็นไฟสีขาวสีชมพูหรือเป็นสีเดียวทั้งหมดจะดีกว่านะครับ ในมุมมองผมนะ แต่อย่างไรก็ตามอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ตอนที่มันเนี่ยใส่แป้นสีขาวสีชมพูแบบนี้ออกมาแล้วดูดีมาก เช่นกันนะครับ กับเวลาใส่แป้นตัวนี้เสร็จ เอากรอบ เดี๋ยวลองกรอบสีดำมาใส่ดูนะฮะ นี่ เอากรอบสีดำมาใส่ ปั๊บเข้าให้ ดูดีเลยอ่ะ เออ ใส่กรอบสีดำแบบนี้แล้ว โอเคเลย ดูสวยขึ้นมาทันที และยิ่งกว่านั้นนะฮะ ถ้าใส่กรอบสีขาว เดี๋ยวทำให้ดูกัน นี่คือกรอบสีขาวนะครับ ใส่เข้าไป โหอันนี้คือ สวยจริงๆนะครับแป้นพิมพ์ออกมาดูดีเลยเป็น full size ที่ดูดีเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องเปิดไฟก็สวยแต่พอเปิดไฟมัน drop ไปหน่อยนะครับเช่นกันกับไอ้ปุ่มวิวตรงนี้นะครับมันเป็นยางๆแบบกลมๆนะฮะแบบนี้ ดูไปดูมาก็โอเคสมเหตุสมผลกับราคาแต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่น่าจะออกแบบตรงนี้ให้มันดูพรีเมียมขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็เข้าใจในเรื่องของราคาก็ตัวราคามันไม่ได้สูงมากนะครับแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่อย่างที่บอกก็คือในเรื่องของไฟผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นไฟแบบ rainbow นะครับปรับสีปรับอะไรไม่ได้จะปรับได้แต่โหมดอย่างเดียวนะครับอ่ะเนี่ยพอใส่ออกมาก็จะสวยแบบนี้เลยรวมไปถึงจะมีในรูปแบบของแป้นพิมพ์นะครับในรูปแบบอื่นๆเนี่ยจะขึ้นให้ดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรอบครับที่เป็นแบบถอดกรอบออกไปใช้แป้นพิมพ์สีดำในเรื่องของกรอบนะครับที่ใช้เป็น แป้นพิมพ์สีดำนะครับตัว keycap สีดำตัวกรอบสีดำรวมไปถึง keycap สีดำกรอบสีขาวและการเปลี่ยนนะครับแบบนี้ครับที่เป็นตัวแป้นพิมพ์สีขาวกรอบสีขาวหรือไม่ใส่กรอบหรือใส่กรอบสีดำก็สวยนะผมชอบแป้นพิมพ์สีขาวมากกว่านะครับดูสวยดีดูสวยดีที่เป็น keycap สีขาวอะ อลังการเลยนะครับเรามาดูในส่วนของเสียงของตัวสวิตช์กันนะครับเดี๋ยวเอาไมค์อีกตัวหนึ่งมาก่อนเราก็จะใช้เป็นตัว keycap ขาวนะครับในการทดสอบเนาะเดี๋ยวลองเสียงจาก Escape ดูกัน นี่คือเสียง เสียงของตัวแป้นพิมพ์นะฮะ Space bar เสียงถือว่าเพราะอยู่นะครับลูกศร Numeric ศูนย์ Delete Enter บวก ลบ และมีปุ่มในส่วนของ Multimedia เสียงถือว่าโอเคนะครับส่วนตัวสวิตช์ครับเดี๋ยวเรามาดูในตัวสวิตช์กัน ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ แกะให้ดูกันนะตัวสวิตช์นะครับจะเป็นสวิตช์จีน เป็นสวิตช์ blue switch สองจังหวะนะครับ feel เดียวกับ blue ปกติเลยนี่แบบนี้ นี่คือตัวสวิตช์นะครับเราสามารถใช้ keycap แต่งได้เนาะ keycap แต่งก็คือพวกแป้นพิมพ์สีอื่นๆนะครับแต่ผมบอกเลยว่าแป้นพิมพ์ที่ให้มาสีขาวอันนี้ก็สวยมากๆแล้วนะครับก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในคีย์บอร์ดที่มีรูปแบบการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็แปลกดีนะครับ หลาย ๆ เจ้าไม่ค่อยได้ทำแบบนี้เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น การเอากรอบพวกนี้ที่สามารถมาปรับเปลี่ยนมาประยุกต์ได้นะครับ การเอาแป้นพิมพ์สีขาวมาใส่ ซึ่งในแพ็กเกจมีแถมด้วย แล้วก็เอาแป้นพิมพ์สีดำมาสลับสับเปลี่ยนได้ด้วยนะ เผื่อคนจะแต่งให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ ติดอย่างเดียวก็คือไฟที่เป็น rainbow ขัดใจจริง ๆ นะครับ แต่ด้วยราคา พันห้าร้อยเก้าสิบ นะฮะก็ อยู่ในช่วงราคาที่เอื้อมถึงกันได้นะครับ อาจจะมีตัวที่สีสวยกว่านี้ในเรื่องของสีไฟ แต่ผมเชื่อว่าไม่มีตัวไหนที่ทำได้มากเท่ากับเจ้า Neolution Terrablade ตัวนี้ในส่วนของการ ปรับแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรอบสีขาวกรอบสีดำหรือแม้แต่บางคนถ้าไม่ชอบสีพวกนี้ คุณสามารถที่จะสเปรย์พ่นทำสีต่างๆ ขึ้นมาได้เองด้วยนะครับ เอากรอบตัวนี้ไปทำสี ผมว่ามันจะยิ่งเพิ่มความเฟี้ยวเพิ่มความ custom ไปได้อีก เช่นกันกับในปุ่มต่างๆที่ assign มาข้างในนะครับ ก็ถือว่าหลากหลายแล้วก็คู่มือเล่มใหญ่มากตัวนี้นะครับ ใหญ่มากสำหรับคู่มือนะครับ มีประกันให้ด้วย หนึ่ง ปีสำหรับตัวแป้นพิมพ์นะอ่ะนี่คือภาพรวมของตัวคีย์บอร์ด Terrablade ในเรื่องของทางกายภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานจริงดูว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูต่อได้เลย เฮ้ย ตกใจจริง เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคิวนะครับสำหรับ Neolution Terrablade ตัวนี้ จากการที่ลองได้ใช้เล่นเกม Valorant ดูนะ ใช้งานพิมพ์งานอะไรต่างๆ ตอบชงตอบแชทนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคีย์บอร์ดที่ผมชอบนะ ในแง่ของเรื่องของความหลากหลาย มี keycap แถมให้ในชุดด้วยทั้งสีดำแล้วสีขาวชมพู รวมถึง frame นะครับ ตัวกรอบของตัวแป้นพิมพ์ที่เป็นแม่เหล็กเนี่ย เปลี่ยนได้ด้วย มันเปลี่ยน mood เปลี่ยน feel เปลี่ยนอารมณ์ไปได้เยอะเลย คือเรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่แก้เบื่อได้ดีทีเดียวนะครับ เช่นกันกับไฟด้านข้างของเขา ไฟนี้ก็สวยอยู่นะครับ ไฟตรงนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ แต่ขัดใจนิดนึง ตรงที่ในเรื่องของสีไฟของแป้นพิมพ์เนี่ย ที่มันจะเป็นสีในลักษณะนี้ฮะ rainbow เนี่ย อืม เนาะ บางคนอาจจะชอบ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทำเป็นสีเดียวไปเลย ก็น่าจะแจ่มกว่า หรือทำให้เป็น อาร์ จี บี แล้วเพิ่มอีกสักร้อยสองร้อยมันจะมีความสวยงามอะไรที่มากกว่านะครับ แต่โดยภาพรวมกับราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งคีย์บอร์ดที่ถ้าคนรับในเรื่องของไฟได้นะครับ แต่ได้ฟีเจอร์ในเรื่องของการเปลี่ยนกรอบ ได้ฟีเจอร์ในเรื่องของ keycap ที่ให้มา ผมว่าโอเคนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ก็คือตัว Wheels เพิ่มเสียงลดเสียงนี่ฮะ หมุนแบบนี้ง่ายเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าในระยะยาวเรื่องของความทนทานของไอ้ Wheels เนี้ยจะเป็นอย่างไรในการใช้งานจริงนะครับ แต่เรื่องของคุณประโยชน์อันนี้ดี แต่เรื่องของการดีไซน์ตินิดนึงละกันนะครับ ยางที่เขาทำมามันอาจจะดูแบบก้องแกงก้องแกงไปนิดนึง แต่โดยภาพรวมก็สมราคาแหละฮะกับ Neolution Terrablade นี่เป็นชื่อตัวละครตัวหนึ่งใน Dota ปะเนี่ยดูดีทีเดียวนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าได้เปลี่ยน keycap ได้ เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวนะฮะ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ ผ่านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำหรือสอบถามไปทาง Neolution ได้ ไม่แน่อาจจะมีตัว Terrablade ที่เป็นแบบไฟเดียว หรือเป็นไฟ อาร์ จี บี มาในอนาคตก็ได้นะ ถ้ากระแสตอบรับดีนะครับ ใครที่อยากจะซื้อก็ไปลองสัมผัสลองจิ้มดูได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ภาพรวม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ประกัน หนึ่ง ปี การออกแบบต่างๆที่สามารถเปลี่ยนกรอบได้ ผมถือว่าให้ผ่านนะครับ แต่ต้องไปลองเองสัมผัสเองด้วยตัวเองละกันนะครับ ใครที่ได้ลองสัมผัสแล้วหรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วเป็นอย่างไรอย่าลืมมาแชร์กันนะครับ วันนี้ADBIGขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝาก Neolution Terrablade ตัวนี้ไปด้วย แล้วก็ขอบคุณ Neolution eSport ประเทศไทยด้วยที่เอื้อเฟื้อมาให้ได้ลองรีวิวกัน เป็นอีกหนึ่งคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างแปลกตาดีทีเดียวนะครับ ชอบจังเปลี่ยนกรอบได้ด้วยอ่ะไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ